วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูเหนียนฮั่วนะคะ เป็นของขวัญวันปีใหม่ที่เพื่อนส่งมาให้ ไม่รู้เหมือนกันว่าในนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะ ดูดิ แบบใหญ่มาก มาอันแรกก็คือ เฮ้ย
แต่ที่ทึ่งไปกว่านั้นก็คือตัวขนมเองนี่แหละ
อมอไม่อยากจะเชื่อ มันคือขนมปีกนกเว้ยทุกคน
ก็ว่าแหละทำไมถุงมันเล็กๆ เล็กกว่าฝ่ามือเราอีกอะ
ทำไมมันเป็น Three Squirrels อีกแล้วอะ มหาลัยก็ให้นะเนี่ย เนี่ยดูดิ ที่มหาลัยให้ Three Squirrels หรือว่ามันเป็นแบรนด์ฮิตสำหรับปีใหม่วะ Three Squirrels อีกแล้วอ่ะ อันนี้ dates อินทผลัม
ไม่ใช่เดทเขาก็เขียนอยู่ว่า crispy jujube มันก็คือพุทรานะทุกคน ไม่ใช่อินทผลัม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอ่านก่อนมโน
อะไรก็ไม่รู้ อ่านออกแค่水果อันนี้อู่ปะอู่โฮ水果ก็น่าจะเป็น ผลไม้รวม อีกแล้วอ่ะทุกคน Three Squirrels ซานจือซงชู มันน่าจะเป็นแบรนด์ที่ให้กันเป็นวันของขวัญวันปีใหม่ ว้าว这是什么
ในรูปแพคเกจจิ้งอันนี้คือซุนอูคงนะทุกคน หรือว่าซุนหงอคงที่เรารู้จักกันในภาษาไทย
ข้างในเป็นซองซอง ก็จะเป็นขนมแบบนี้นะทุกคน น่าจะเป็นแป้งสักอย่าง อู่คงหมาควา
หมาควานในที่นี้ก็คือแป้งทอดที่เป็นเกลียวๆนะ ซึ่งจากที่เราเข้าใจมันน่าจะเป็นแบบอาวุธของซุนหงอคง แต่อันนี้มันสั้นไปหน่อยนะ
สรุปคือในนี้ทั้งยวง ก็คือ Three Squirrels โอเค ส่วนใหญ่ก็เป็นถั่วนะทุกคน บ่งบอกว่าเรากำลัง จะกลายเป็นกระรอก Wow, this is so new. I don't know what is this. Spicy is awesome. อ๋อ ฉันไม่รู้เลยมันคืออะไร น่าจะเป็นแบบเนี้ย ที่มัน ไม่รู้อ่ะ <laughs> น่าจะกินกับพวกที่มีเส้นที่มันมีน้ำซุป ว้าว The original squirrels <laughs> ไอ้นี่คืออะไร น่าจะเป็น spicy stick ที่เอาไว้กินเล่น อ่านไม่ออกแต่เป็นปลา ว้าว this is chips tomato flavor 香香什么 something way อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออะไรสักอย่างที่เป็นแผ่น อันนี้เป็น snack กินเล่นใช่ไหม
อันนี้คือใช่เลย หมูสไลด์แดดเดียว รสชาติเหมือนกันมากอะเหมือนกินที่ไทยเลย แต่ว่าอันนี้มันจะแบบแข็งแข็งเหนียวเหนียวกว่า
กาวตัน ไปโร something สรุปมันโรอะไรล่ะ <laughs> เนื้ออะไรนี่ ต่อไป raisin ลูกเกด นี่ไม่ได้กินลูกเกดนานมากเลยนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็น เฮ้ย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  เห็นอะไรแวบๆว่ะทุกคน เห็นอะไรแวบๆ ไอ้นี่อีกแล้วอะทุกคนดูดิ Daily Nuts Milk ก็คือ เดี๋ยวให้ดูอะไร มหาลัยก็ให้เราเหมือนกันเว้ย อันใหม่ก็จะเย็นกว่าเพราะว่าอยู่ข้างนอกนานกว่านิดนึง อันนี้ก็อยู่ในห้อง ก็จะ อุณหภูมิห้อง เฮ้ย โอเค เราว่าเราก็ ตรัสรู้ในระดับหนึ่งว่า เหนียนคั่ว คือ ถั่ว ว้าว นี่คืออะไร อู่จงเคยชือ something อ่านไม่ออก เป็นถั่วนะคะ แกะ มันก็จะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นแบบ โอ๊ตมิลที่มันเป็นแท่งอะ น่าจะประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คือ อะไร เป็น มันหนึบหนึบเหมือนซอส น่าจะเป็นซอสที่เอาไว้ ใช้ทำเป็นแบบ เครื่องปรุง ที่มันจะเป็นแบบ ซุปอย่างนี้ 这是 <laughs> ขาอะไรวะทุกคน ช่วยดูหน่อยดิ ขาอะไร bro ทำไมมันดู sus ทำไมต้องมีแง่งๆตรงนี้ sus เกินไปไหม อะไรอะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นทุกคนมีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นคือ snack เหรอวะ ว้าว ต้าเมี่ยน อะไรสักอย่าง น่าจะเผ็ดกับเค็มๆ หรือเปล่า ทำไมมีก้อนนี้ด้วย ก้อนนี้คืออะไร น่าจะทำมาจากวีดหรือเปล่า แล้วก็จะเผ็ด อันนี้ก็เหมือนเป็น snack อีกอย่างหนึ่ง อ๋อ เหมือนทาโร่หรือเปล่าทุกคน
ไอ้แท่งนี้ไม่ได้เลยเว้ยทุกคน หน้าตาก็เหมือนทาโร่อยู่หรอก แต่ว่าแม่งเค็มชิบหาย
ทุกคนมาดูสิ่งที่น่าสนใจ โฮ้ยไม่ได้เห็นเยลลี่อย่างนี้นานมากเลยอะทุกคน
เป็นองุ่นไชน์มัสแคตหรือหยางกวางเหมยกุย ที่ประเทศไทยก็จะเห็นแปรรูปเป็นเค้กหรือถังหูลู่
ปกติอยู่ไทยชอบกินเยลลี่แบบนี้มากเลย มันเย็นดี เดี๋ยวเรากินฤดูร้อน หุย crispy chips หน้าตาเหมือนปาท่องโก๋เลย มีจื้อขาวชื่อเวย รสไก่ เฮ้ย ดูยังไงก็ปลาว่ะ แล้วมันกินเนี่ย เอ๊ะ ทำไมภาษาอังกฤษเป็นอย่างเงี้ย Spicy little yellow croaker. What is croaker? Anyone who knows, please tell me. เสี่ยวขวางหยู่เฮ้ย เพิ่งรู้อะว่าไอ้ที่มันมีขวางเนี้ยมันมีอยู่ด้วย เพราะว่าปกติจะกินแต่ขวางเหมือนจี What's that? What is this? คุกกี้ ปิ้งนะทุกคน หรือเปล่าหรือกาว ไม่รู้อ่านไม่ออก แต่ดูรูปแล้วน่าจะเป็นคุกกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดูน่ากินที่สุดแล้วเนี่ย กุ้งนะคะทุกคนจำไม่ได้แล้วว่าที่ไทยมันเรียกว่าอะไร ไม่ได้กินนาน แต่ชอบกินมากเลย <laughs> หน้าตาเหมือนซันไบต์เลย น่าจะเค็มๆกรอบ มะม่วง เออจับดูแล้วน่าจะมะม่วงจริง หมังกู หรือเปล่า อันนี้หมาง กัว การ อ๋อ น่าจะเป็นแท่งมะม่วง ไม่รู้ว่าจะสดแค่ไหน อันนี้ก็ถั่ว น่าจะดูจากทรงแล้ว พิสตาชิโอหรือเปล่า นี่แต่ทำไมมันใหญ่ ไม่น่าใช่ ไม่รู้อะ ถั่วอะไรไม่รู้ ก็มาถึง อันสุดท้ายแล้วนะทุกคน ขนมสุดท้าย ซึ่ง อันนี้เอง อะไรก็ไม่รู้ น่าจะเผ็ด something เซียงโร จบแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามชม จุ๊บจุ๊บ